สวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สิบเอ็ด นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอยู่กันกับทีมงานตอรพิสันนะครับผม อันนี้ก็เป็นการถมดินนะครับสองงาน นะครับ ที่อยุธยานะครับใช้ดินซีแลก นะครับแล้วก็ อันนี้ก็อยู่ในมาเก็บงานครับอีกนิดนึง เพราะว่านี่จบแล้ว ที่มันจะเสี้ยวๆหน่อย ผมสูงสองเมตรนะครับจากระดับพื้นนาข้างล่างนะครับ สูงมากครับใช้ดินพันหกร้อยคิว ก็สนใจติดต่อได้นะครับศูนย์แปดแปดหนึ่งห้าแปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับทีมตอรพิสันนะครับยินดีบริการ อันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดไว้แค่คันเดียวนะครับอีกคันหนึ่งก็ กลับปทุมนะครับทำงานที่ปทุมต่อ นะครับ ก็เหลือการเก็บรายละเอียดตรงนี้เองครับเล็กน้อยๆตรงนี้ ก็จะจบแล้วครับ ผมสูงสองเมตรนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่ ก็อยู่กับ การเก็บรายละเอียดเฉยๆนะครับเดี๋ยวก็จะปิดงานแล้ว นะครับฝากผลงานด้วยนะครับทีมตอรพิสันนะครับรถถมดินโซนภาคกลางนะครับปทุมธานีอ่างทองอยุธยาสุพรรณ นะครับแล้วก็แถวกรุงเทพนะครับ ปริมณฑลนะครับได้โซนเท่านี้โซนเหล่านี้นะครับ ยินดีบริการนะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ